สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางชีวิต แล้วก็เอ่ออาชีพของศิลปินหญิงคนสำคัญของไทยคนหนึ่ง คุณมาช่าวัฒนพานิชครับ โลดแล่นในวงการมานานมาก
ใช่ค่ะ เป็นคนที่เอ่อประสบความสำเร็จในหลายบทบาทมากจริง
ๆ ใช่ครับ เราจะดูจากข้อมูลชีวประวัติที่เรามีกันนี่แหละครับ พอได้อ่านข้อมูลคร่าวๆแล้วเอ่อต้องบอกว่าเส้นทางเธอน่าสนใจมากๆ
ๆ ค่ะ เป็นทั้งนักร้อง นักแสดง นางแบบพิธีกรด้วย
ครบเครื่องจริง ๆ วันนี้เราจะมาลองเออสกัดแก่นสำคัญจากเรื่องราวของเธอดู
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ จุดเริ่มต้น การเข้าวงการ ผลงานเด่นๆ ทั้งหนังทั้งเพลง
บทบาทอื่น ๆ ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ รวมถึงเกล็ดเล็ก ๆ เกล็ดน้อยที่สะท้อนความเป็นมืออาชีพ ความสามารถของเธอ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นกรองข้อมูลพวกนี้แหละ ให้เห็นว่าอะไรที่ปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เธอสำเร็จแล้วก็ยืนหยัดในวงการได้นานขนาดนี้
ค่ะ น่าสนใจมาก มาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนเลย ชื่อเต็มคือ
มาชาวัฒนาพนิชหรือ Marian Ursula มาชาวัฒนาพนิช
ครับ เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน เกิดที่เยอรมนีตะวันตก ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม
การเป็นลูกครึ่งสมัยนั้นนี่ถือว่าแบบโดดเด่นนะคะ
อือหือ
คือช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เธอเริ่มเข้าวงการเนี่ยเอ่อภาพลักษณ์นักแสดงนางแบบส่วนใหญ่ก็ยังเป็นไทยแท้ๆเนาะ การมีลูกครึ่งสวยๆ คมๆ เข้ามาก็อาจจะเป็นจุดสนใจทำให้คนจำได้ง่ายขึ้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แล้วเธอก็ก้าวเข้าวงการจริง ๆ จัง ๆ ครั้งแรกเนี่ย ข้อมูลบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องตำรวจเหล็ก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังใช้ชื่อพิมพ์วัฒนาพานิชอยู่เลย
อ่า ยังไม่ใช่มาช่า
ค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ แค่หนังเรื่องแรกเรื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะ เธอได้รางวัลตุ๊กตาเงินเลย
โอ้โห
ค่ะ รางวัลพระราชทานพระสุรสวดีสาขาดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมปีนั้นเลย
โห สุดยอดมาก คือเรื่องแรกก็ได้รางวัลใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ตอนนั้น
เปิดตัวได้แบบสวยงามมาก น่าจับตาจริง ๆ ครับ การได้รางวัลใหญ่ตั้งแต่เรื่องแรกแบบนี้ มันสร้างแรงกดดันไหม หรือว่าเป็นแรงผลักดันให้เธอยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น
ก็น่าจะทั้งสองอย่างนะคะ คือการได้รับการยอมรับตั้งแต่ต้นมันก็เป็นกำลังใจแหละ แต่พร้อมๆกันมันก็เหมือนตั้งมาตรฐานไว้สูงเลยตั้งแต่แรก
อืมหืม
ซึ่งก็ต้องใช้ความสามารถความมุ่งมั่นเยอะมาก ที่จะรักษามาตรฐานหรือเอ่อก้าวข้ามไปให้ได้ในงานชิ้นต่อๆไป
ครับ ซึ่งเธอก็ทำได้ดีมาก ๆ เลยนะ จากเส้นทางหลังจากนั้น
ใช่ค่ะทำได้ดีทีเดียว
นั่นสินะครับ แล้วหลังจากแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงดาวรุ่งแล้วเส้นทางก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น อีกบทบาทที่แบบว่าดังเป็นพลุแตกเลย คือการเป็นนักร้อง
ค่ะ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จมาก
มีอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกชื่อถามดาวออกมาปี สอง พันห้าร้อยสามสิบสี่ กับแกรมมี่
ใช่ค่ะ อัลบั้มถามดาว
อัลบั้มนี้แล้วก็ชุดต่อ ๆ มานี่เพลงฮิตเยอะมาก ๆ จริง ๆ นะครับ
มากค่ะ
อย่างในข้อมูลที่ list มาเนี่ย แตกหัก
อือฮึเพลงประจำตัวเลย
ความดันทุรังสูง
ค่ะ
ใครสักคนจากคนอื่นคนไกล
ค่ะ
อดใจไม่ไหว สายน้ำไม่ไหลกลับ แล้วก็เพลงดังมาก ๆ อย่างผู้ชายห่วยห่วยๆนี่ โอ้โห
ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็ดังมากๆ หลายเพลงนี่คือยังได้ยินอยู่เลยนะ ทุกวันนี้
จริงครับ ยังเปิดกันอยู่เลย
ตรงนี้ก็น่าสนใจมากอีกจุดหนึ่งในเส้นทางของเธอนะคะ คือทำได้ดีมากๆ ทั้งสองบทบาทหลัก ทั้งนักแสดงแล้วก็นักร้องในช่วงเวลาใกล้ ๆ กันเลย
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะ ในวงการ
ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ค่ะ การมีเพลงฮิตเยอะขนาดนี้ มันก็ตอกย้ำความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเธอในยุค เก้าสิบ ชัดเจนมาก
ครับ
มันแสดงว่าไม่ใช่แค่หน้าตาสวยหรือแสดงเก่ง แต่คือร้องเพลงก็ดี ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ด้วย
การที่ต้องทำสองอย่างที่ใช้พลังเยอะมากๆ พร้อมกันทั้งแสดงทั้งร้องเพลง มันน่าจะมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ เรื่องการจัดการเวลาหรือทัศนคติอะไรแบบนี้พอจะเห็นจากข้อมูลบ้างไหม
อืมข้อมูลชีวประวัติอาจจะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ แต่เราก็พอจะเอ่ออนุมานได้ว่าต้องมีวินัยสูงมากๆ
ครับ
การจัดการเวลาต้องดีเยี่ยม แล้วก็ทีมงานต้องดีด้วยทั้งฝั่งละครฝั่งเพลง
อือหือ
แล้วตัวศิลปินเองก็ต้องเก่งในการสลับบทบาท คืออยู่กองถ่ายก็เป็นตัวละครหนึ่ง พอขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็ต้องเป็นนักร้องมาช่าอีกแบบ
ต้องสับสวิตช์เก่งจริง
ใช่ค่ะ ต้องใช้ความเป็นมืออาชีพ พลังงานสูงมากๆ
ๆ เข้าใจเลยครับ ทีนี้พอนอกเหนือจากเพลงที่ดังมากๆแล้ว กลับมาดูที่การแสดงอีกที ก็มีจุดน่าสนใจเหมือนกัน โดยเฉพาะหนังนะครับ หลังจากตำรวจเหล็กก็มีเรื่องอื่นๆอีก แต่ที่เด่นมากๆ แล้วก็แบบได้รับการยอมรับในวงกว้างเลย คือเรื่องแฝดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ เรื่องแฝดนี่สำคัญมากในฐานะนักแสดงภาพยนตร์ของเธอเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่ดังในไทยนะ
ครับ
แต่ทำให้เธอได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากเทศกาลหนังต่างประเทศด้วยตั้งสองรางวัลน่ะ
โอ้ ที่ไหนบ้างครับ
มี Fantastic Fest สองพันเจ็ด ที่ออสตินอเมริกา
ครับ
แล้วก็ The New York City Horror Film Festival สองพันแปด ที่นิวยอร์กอเมริกาค่ะ
โห ไม่ธรรมดาจริง ๆ การได้รางวัลจากเวทีนอก โดยเฉพาะเทศกาลที่เน้นหนังแนว horror thriller แบบนี้
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าการแสดงของเธอในบทที่ท้าทายมาก ๆ อย่างการเล่นเป็นฝาแฝดในเรื่องแฝดเนี่ย มันต้องมีมิติ มีความลึกซึ้ง แล้วก็น่าเชื่อถือมากพอ ที่จะทำให้กรรมการแล้วก็ผู้ชมต่างชาติประทับใจได้ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักแสดงไทย แต่คือในฐานะนักแสดงคนหนึ่งเลย
การตัดสินใจรับบทหนังแนวนี้อย่างแฝดหรือต่อมามีห้าพร่างตอนห้องเตียงรวมปี ห้าสิบสอง เนี่ย ถือว่าท้าทายภาพลักษณ์เดิมๆของเธอพอสมควรไหมครับ จากที่เคยเป็นนางเอกสวยๆ นักร้องเพลงป๊อป
ถือว่ากล้าหาญมากนะคะ แล้วก็แสดงว่าเธอต้องการพัฒนาตัวเองในฐานะนักแสดงอยู่ตลอด
อืม
การเลือกบทที่ต่างไปจากภาพจำเดิมๆ โดยเฉพาะแนวที่ต้องใช้พลังการแสดงสูงๆ อย่าง thriller สยองขวัญ เป็นการพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้ยึดติดกับความสำเร็จแบบเดิม พร้อมจะเสี่ยงก้าวออกจาก comfort zone
ครับ เพื่อโชว์ศักยภาพด้านอื่น
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้โดยเฉพาะจากแฝดก็เห็นเลยว่า เป็นการตัดสินใจที่ถูก แล้วก็ช่วยยกระดับสถานะทางการแสดงของเธอไปอีกขั้นเลย
ๆ แสดงว่าเธอเข้าใจในการเลือกบทที่ส่งเสริมอาชีพในระยะยาวด้วยนะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ทีนี้ถ้ามองฝั่งละครโทรทัศน์บ้าง อันนี้ก็ผลงานเยอะมาก ยาวนานจริง ๆ ไล่ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย กว่าจะรู้เดียงสาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้หลายคนยังจำได้
ค่ะ
เรื่องนี้ก็ดังมาจนถึงเรื่องดัง ๆ อย่างหงส์เหนือมังกรปี สี่สิบสาม เจ้าสาวมืออาชีพปี สี่สิบสี่
สายลมกับแสงดาวปี สี่สิบห้า บ่วงบัญชธรปี สี่สิบห้า เรื่องหลังนี้ก็คลาสสิกมากนะคะ รีเมคหลายรอบเลย
ใช่ครับ การที่มีผลงานละครต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีขนาดนี้ มันน่าสนใจตรงที่วงการละครไทยเองก็เปลี่ยนไปเยอะนะ ทั้งรูปแบบแนวเรื่องรสนิยมคนดู
ใช่ค่ะ การที่นักแสดงคนเดียวยังคงได้รับบทนำบทสำคัญสำคัญต่อเนื่อง แสดงว่าต้องปรับตัวเก่งมาก ทั้งการปรับให้เข้ากับบทที่หลากหลาย ดราม่า โรแมนติก หรือบทซับซ้อนยุคหลังๆ
ครับ
แล้วก็ต้องทำงานกับทีมงานนักแสดงรุ่นใหม่ๆ ได้ดีด้วย
นั่นสิครับ การยืนระยะในวงการละครได้นานขนาดนี้ไม่ง่ายเลย อย่างข้อมูลบอกล่าสุดก็ยังมีคุณแม่มาเฟียปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
ค่ะ ยัง active อยู่เลย
แสดงว่าเธอยังเป็นที่ต้องการของผู้จัดอยู่เสมอ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เธอทำได้ครับ พอจะวิเคราะห์ได้ไหม
อืม จากข้อมูลที่เรามีก็น่าจะหลายอย่างผสมกันนะคะหนึ่งเลยคือพื้นฐานการแสดงที่แข็งแกร่ง พิสูจน์มาแล้วจากงานเยอะแยะ
ครับ
สอง คือความเป็นมืออาชีพ วินัยในการทำงาน
อืม
สาม คือการดูแลตัวเอง ทั้งรูปลักษณ์บุคลิกภาพ ให้ยังดูดีเหมาะกับบทเสมอ สี่ อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ brand value ของชื่อมาช่าวัฒนพานิชเอง
โอ้ ครับ
ที่ยังขายได้ เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ผู้จัดก็ยังมั่นใจที่จะเลือกเธอ
เป็นการวิเคราะห์ที่ครอบคลุมดีครับ นอกจากงานแสดงร้องเพลงแล้ว บทบาทอื่นๆ ก็มีอีก อย่างในข้อมูลบอกคือเป็น mentor ใน The Face Thailand Season สาม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายการเรียลิตี้ดังมาก
การได้เป็น mentor นี่ก็ตอกย้ำสถานะของเธอในวงการยุคปัจจุบันเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ การได้รับเชิญไปเป็น mentor ในรายการที่ค้นหาเอ่อนางแบบหรือคนเข้าวงการรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันสะท้อนสถานะเป็นไอคอนหรือตัวแม่ในวงการได้เลย
ครับ
เป็นการยอมรับในประสบการณ์ความสำเร็จ ความสามารถที่จะถ่ายทอดหรือให้คำแนะนำคนรุ่นใหม่ได้ ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของเธอที่สำเร็จมานานในหลายด้าน
ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวข้อมูลระบุไว้สั้นๆนะครับว่า เคยจดทะเบียนสมรสกับคุณอัมพลลำพูน นักร้องนำไมโคร ซึ่งก็เป็นร็อกสตาร์ดังอีกคนของยุคนั้น ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะสองซุปตามาเจอกันเลย
ใช่ครับ มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน คุณกายชัยทัศน์หรือกายนวพล ก่อนจะหย่าร้างกันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ ข้อมูลส่วนนี้ก็เป็นภาพสะท้อนชีวิตคนดังนะคะ ที่เรื่องส่วนตัวก็มักจะได้รับความสนใจจากสื่อจากสังคม ควบคู่ไปกับเรื่องงานเสมอ
เป็นเรื่องปกติของคนในวงการเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ การแต่งงานการหย่าร้างของคนดังก็มักเป็นข่าวใหญ่ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่คนระดับแถวหน้าอาจจะต้องเจอ แต่สิ่งสำคัญคือเธอก็ยังประคองเส้นทางอาชีพให้เดินหน้าต่อไปได้แข็งแกร่ง หลังจากนั้น
จริงครับ พอเราไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดจากข้อมูลนี้แล้ว เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยว่า มาช่าวัฒนพานิชเป็นศิลปินที่ครบเครื่องจริง ๆ อย่างที่ว่าไว้ตอนแรก
ค่ะ ครบเครื่องมาก
ทั้งความสามารถหลากหลาย พิสูจน์ตัวเองได้ทั้งนักแสดง หนัง ละคร นักร้อง นางแบบ
ๆ บทบาทอื่น ๆ อีก
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือยืนหยัดอยู่ในจุดสูงสุดของวงการได้นานมาก แล้วก็ยังรักษาความนิยมรูปลักษณ์ที่ดูดีเสมอ อย่างที่ข้อมูลทิ้งท้ายว่า ยังคงความสวยงามไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่เลยค่ะ เธอเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ของศิลปินที่ไม่ได้เก่งแค่อย่างเดียว แต่คือประสบความสำเร็จระดับสูงได้ในหลายแขนงเลย
ครับ
การแสดงก็มีรางวัลนอกการันตี งานเพลงก็มีเพลงฮิตติดหูคนทั้งประเทศ แล้วที่เด่นที่สุดคือ longevity คือความสามารถในการยืนระยะอยู่ในวงการที่แบบแข่งขันสูง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้นานหลายสิบปี
ซึ่งน้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้
ใช่ค่ะ น้อยคนจริง ๆ
จากการเจาะลึกข้อมูลชีวประวัติของคุณมาช่าในวันนี้นะ เราก็ได้เห็นภาพเส้นทางอาชีพที่เต็มไปด้วยความสำเร็จนะ แต่ก็คงต้องผ่านความทุ่มเท การพิสูจน์ตัวเองมาไม่น้อยเลย
แน่นอนค่ะ
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าวงการพร้อมรางวัล การก้าวสู่สถานะซุปสตาร์ทั้งนักแสดง นักร้อง การปรับตัวรับบทบาทที่ท้าทาย ไปจนถึงการเป็นไอคอนในยุคปัจจุบัน
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพความสำเร็จที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่า เอ่อ อะไรคือส่วนผสมสำคัญที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่งสามารถก้าวข้ามยุคสมัย รักษามาตรฐานผลงาน เป็นที่ยอมรับในหลายบทบาท แล้วก็ยืนหยัดอยู่แถวหน้าของวงการที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ได้นานเป็นสิบๆปีอย่างที่คุณมาช่าทำได้
นั่นสิครับ
มันเป็นแค่พรสวรรค์ การทำงานหนัก การเลือกโอกาสที่ถูก การปรับตัวที่ไม่หยุดนิ่ง หรือว่ามันคือการผสมผสานของทุกอย่างนี้ในสัดส่วนที่พอดีกันแน่
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากครับ ว่าอะไรคือสูตรลับเบื้องหลังความสำเร็จที่ยั่งยืนขนาดนั้น ซึ่งคงไม่มีคำตอบตายตัว แต่เรื่องราวของคุณมาช่าก็ให้แง่คิดกับเราได้เยอะเลยครับสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ